ห้องข่าวหนึ่งศูนย์หนึ่ง
สิบสองนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีนะครับกลับมาห้องข่าวหนึ่งศูนย์หนึ่งครับ ไปพูดคุยกันหน่อยนะครับความคืบหน้านะครับปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นนะฮะหลังเริ่มมีความชัดเจนนะครับกรณีรัฐบาลประกาศจะเยียวยาผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบสามนะครับคุณมนัสโกศลประธานสภาองค์การลูกจ้างสภาพัฒนาแรงงานแห่งประเทศไทยอยู่ในสายกับเราสวัสดีครับคุณมนัสครับ
สวัสดีครับคุณประพงศ์ครับ
ครับนะครับเท่าที่ได้ตามข้อมูลนะครับ เรื่องของการเยียวยาผู้ประกันตนในมาตราสามสิบสามนี่นะครับ คุณมนัสโกศลมีความเห็น อย่างไรฮะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยสภาองค์การลูกจ้างพัฒนาแรงงานประเทศไทยเนี่ยกับเครือข่ายประกันสังคมคนทำงานนะครับ
ครับ ครับ
ได้ยื่นให้หนังสือให้กับท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ยี่สิบ นะครับเดือนมกราที่ผ่านมานี่เองนะฮะ
ครับ
นะครับให้ ทางรัฐบาลเนี่ยลดเงื่อนไขนะฮะ นะครับการจ่ายเงินเยียวยานะโครงการเราชนะเนี่ย นะครับ
ครับ
คนที่ คนที่ไม่เกิน สามแสน บาทเนี่ยนะครับโดยปลดล็อกก็คือมาตราสามสิบสามกับลูกจ้างพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับ
ครับครับคือทาง
อ่าก็ครับ
ทางเครือข่ายพร้อมเอ่อ ผู้ประกันตนจำนวนหนึ่งก็ไปยื่นหนังสือมาแล้วก่อนหน้านี้ถูกไหมครับ
ใช่ครับผม
อืมนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ย ผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบสามเนี่ยจะไม่ได้ คือพูดง่ายๆไม่ได้เข้าโครงการไหนเลยถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับ ทีนี้ทีนี้เท่าที่ มีรายละเอียดเพิ่มเติมกันออกมาเนี่ยนะครับมีข่าวบอกว่าเอ๊จะมีการเยียวยานะครับลักษณะคล้ายโครงการเราชนะนี่แหละนะครับโดยจะให้
ครับ
เป็นเงินนะฮะกับบุคคลนะฮะที่เข้าเกณฑ์เนี่ยนะฮะในมาตราสามสิบสามเนี่ยคนละ สี่พัน บาท คุณมนัส
ครับ ครับผมก็เท่าที่ตามข่าวนะฮะต้องขอขอบคุณนะทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านสุชาติชมกลิ่นนะฮะ
ครับ ครับ
กับทางรัฐบาลนะฮะที่ ที่นำข้อเสนอของผู้ประกันตนนะฮะของเครือข่ายเข้าไปพิจารณาในเรื่องเยียวยาครั้งนี้นะฮะ
ครับ
เท่าที่ตามตัวเลขนะครับตอนแรกว่าประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาท
อ๋อ
ที่จะเข้าครม.วันพรุ่งนี้นะครับ
ครับผม
ผมก็ตามข่าวอยู่นะก็อย่างอย่างใกล้ชิดนะครับว่า
ครับ
สิ่งที่เรา นะครับผลักดันมานะให้ทางรัฐบาลช่วยเหลือนี่จะได้มากน้อยแค่ไหนนะฮะก็ตามข่าวอยู่ครับผม
ครับ ตัวเลข สี่พัน บาทมัน มันน้อยไปหรือเปล่าถ้าเทียบกับผู้ที่เขาเข้าโครงการเราชนะเนี่ยเขามีตัวเลขตั้ง เจ็ดพัน บาทเนี่ยคุณมนัส
คือถ้าผมมองดูตัวเลขนะฮะแต่ว่าน้อยเนี่ยมันก็น้อยนะฮะ
ครับ
นะครับแต่ว่ามากก็ก็ไม่มากหรอกนะแต่ว่า
แล้วไม่ได้ใช้เงินประกันสังคมด้วยนี่ฮะตามข่าวบอกว่าจะใช้
ใช่ใช่ครับ
เงินจากพรกเงินกู้อ่ะ
เอ่อเป็นเงินเงินของรัฐบาลเงินกู้อะครับ
ครับ
ไม่ใช่เงินประกันสังคมนะฮะ
อ่าก็ฉะนั้นมันมันไม่ต้องสี่พัน
ผมขอครับครับผม
นี่ เจ็ดพัน ก็ได้นี่
ครับใช่ฮะ
ครับ
ผมขออนุญาตอย่างนี้นะครับว่า
ครับ
ปีที่เราเจอผลกระทบเรื่องอุทกภัยครั้งใหญ่ปีห้าสี่นะฮะ
น้ำท่วมใหญ่เนี่ยนะครับ
รัฐบาลก็ครับรัฐบาลก็เอาเงิน สองพัน บาทเนี่ยนะเช็คช่วยชาติเนี่
ครับ
ยไม่ให้ประกันสังคมจ่ายเป็นงบเป็นงบกลางของรัฐบาลเหมือนกันนะฮะ
อ่า
พอพอครั้งนี้มันห่างกันมาสิบกว่าปีแล้วถูกไหมฮะ
ครับ
นะครับถ้าเราใช้หลักเกณฑ์เดียวกันกับโครงการเราไม่ไม่ทิ้งกันเนี่ยนะเราเราชนะเนี่ยนะ
ครับ
ผมคิดว่าตัวเลขเนี่ยนะครับน่าจะใกล้เคียงกันกับที่ที่รัฐบาลจะช่วยครั้งนี้นะครับ
อืม ใกล้เคียงกันคือประมาณสักเท่าไหร่ครับ
ผมว่าถ้า ห้าพัน บาทนี่มันก็จะน่าจะเหมาะสมนะ
อืม
นะครับเพราะเราจ่ายเป็นเป็นเงิน
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
เราโครงการเราชนะเนี่ยจ่ายเป็นเงินผ่านซื้อซื้อของถูกไหมฮะ
ครับ
ครับอันนี้เราเขาจ่ายเป็นเงินสดโอนเข้าบัญชีผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามเลยนะฮะ
โอนจ่ายเป็นเงินสดโอนเข้าบัญชีผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม หมายความว่าผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่เข้าร่วมโครงการดังกล่าวได้เนี่ยมีสิทธิ์เนี่ยสามารถถอนเงินสดมาจับจ่ายใช้สอยได้เลยเหรอครับ
เท่าเท่าเท่าตามข่าวนะฮะที่โครงการ เยียวยาครั้งนี้นะที่จะเสนอคอรอมอเนี่ยนะฮะ
ครับ
ที่ว่า สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทเนี่ยนะที่ผมตามข่าวนะ
ครับ
ถ้าเป็นเงินสดก็ต้องมาเป็นระบบนี้ถูกไหมฮะต้องโอนเข้าบัญชีถูกไหมฮะ
ครับ
ของผู้ประกันตนถูกไหมฮะ
ครับ
ไม่มีเพราะว่าเราฐานข้อมูลของประกันสังคมมีมีทั้งหมดแล้วมาตราสามสามนะครับ
อืม อืม มีข้อมูลอยู่ในระบบอยู่ในสำนักงานประกันสังคมเรียบร้อยถูกไหมครับ
สิบเอ็ดล้านกว่าคนเนี่ยนะฮะ ครับครับ
อืม
เพียงแต่ว่ารัฐบาลให้ประกันสังคมเป็นผู้ดำเนินการนี่เองเหมือนกับโครงการ
อืม
ปีห้าสี่ฮะเช็คช่วยชาติแบบนั้นนะครับ
ซึ่งซึ่งถ้ากับว่ามันจะแตกต่างจาก เอ่อ เรื่องของเราชนะสิ ถูกไหม เพราะว่าถ้ากรณีประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม นี่อันนี้จะสามารถถอนเป็นเงินสดมาใช้ได้
ใช่ครับเพราะว่าคือลักษณะโครงการเราชนะเนี่ยเป็นโครงการที่ที่บัตรถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐถูกไหมฮะ
ครับ
ซึ่งมีผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามอยู่ในนั้นประมาณเก้าแสนคนนะฮะซึ่งรายได้ไม่ถึงแสนถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
นะครับแต่ละกลุ่มและกลุ่มที่รัฐบาลแยกเป็นเป็นหมวดหมู่เป็นกลุ่มไว้เนี่ย นะนะครับซึ่งว่ามาตราสามสิบสามที่ทางรัฐบาลจะช่วยครั้งเนี้ยนะสิบเอ็ดล้านกว่าคนเนี่ย นะทั้งหมดเป็นมาตราสามสิบสามนะ
ครับ
หรือหรือสามสิบสามที่อยู่ในบัตรนะฮะบัตรบัตรแห่งรัฐเนี่ยนะครับก็ยังยังจะได้ สี่พัน หรือ ห้าพัน บาทหรือเปล่า เพราะว่ามันคงมันมันมันไหลอ่ะมันซ้อนซ้อนื
อ๋อ อ ม
ซ้อนกันอยู่นะฮะซ้อนกันอยู่
เท่าที่ผมได้ติดตามเนี่ยนะครับ
ครับ
เอ่อ มาตรา สามสิบสาม เนี่ย สิบเอ็ด ล้านเนี่ยเขาจะหักจากบัตรประกันสังคมเนี่ย ขออภัยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยออกไปประมาณสัก หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคน
หนึ่งถึงล้านคนนะครับผม
นะครับ แล้วก็มีต่างด้าวนะฮะ เพราะว่าต่างด้าวก็จ่ายประกันสังคมด้วยถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
อันนี้อีก หนึ่ง ล้านคน เท่ากับว่าใน
ครับ
สิบเอ็ด ล้านคนเนี่ยจะมีผู้ได้รับสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาเนี่ยประมาณสัก เก้าจุดสอง ถึง เก้าจุดห้า ล้านคน อันนี้ตามข่าวที่ปรากฏออกมานะ คุณมนัส
อ๋อครับถ้าตามข่าวนี้ก็ข่าวก็ก็ก็ถือว่าตรงกับข้อมูลที่ที่ผมมีอยู่นะฮะครับ
ครับ แต่ว่าแต่ว่าคุณมนัสยืนยันว่ากระบวนการใช้เงินจะ จะไม่ได้เป็นลักษณะเหมือนโครงการเราชนะหรือว่าคนละครึ่งถูกไหมฮะ แต่ว่าอันนี้สามารถเบิกเงินมาใช้ได้
ใช่ครับเพราะต้องต้องแยกกันนะถ้าโครงการช่วยเหลือเยียวยา ของโควิดรอบสองมาตราสามสามเนี่ยนะฮะ
ครับ
ถูกไหมฮะถ้าถ้าแยกมาประมาณเก้าล้านกว่าเนี่ยนะเพราะว่าเรามีฐานข้อมูลอยู่แล้วใช่ไหมเพียงแต่ทางรัฐเนี่ยโอนเงินมาให้ภารกิจประกันสังคมจ่ายเข้าบัญชีผู้ประกันตนได้เลย
ครับ อืมอืมอืม
ต้องต้องแยกเป็นโครงการนะฮะ
ครับครับครับ
ถูกไหมถ้างั้นมันก็จะเลือกปฏิบัติอีกใช่ไหมครับ
ซึ่งก็ไม่จำเป็นว่าว่าลักษณะของการใช้เงินจะต้องเหมือนกันถูกไหม
ถูกต้องครับ
อืมอืมอืมทีนี้หลักเกณฑ์ล่ะฮะ หลักเกณฑ์หลายคนท้วงติงบอกว่าอ่าสิบแปดปีขึ้นไปนี่อันนี้ไม่มีใครตั้งคำถามรายได้ไม่เกิน สามแสน บาท
ครับ
ครับ มัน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 ถ้ามันเกิน สามแสน บาทแล้วมันจะเป็นยังไง
คือจริงๆแล้วประกันสังคมเนี่ยนะฮะเราแม็กซิมัมการส่งเงินเนี่ยก็คือ
ครับ
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถูกไหมฮะ
ถูกครับ
แต่ว่าบางคนส่งประกันสังคมเนี่ยไม่เอารายได้ทั้งหมดไปส่งประกันสังคมถูกไหมฮะ
ครับ
ตัวเลขประกันสังคมก็จะตัดตอนลงมาว่าตอนนี้รายได้เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทมีอยู่ประมาณสามล้านคนนะฮะ
ครับ
ถูกไหมถ้าว่าเกินสามแสนมันก็อยู่ที่ประมาณสองหมื่นห้าพันนะ
อืม ครับ
ถ้าถ้าตัวเลขผมมองดูตัวนี้ประกันสังคมเนี่ยตัวเลขจะไม่ถึงขนาดนั้นนะนะ
อ๋อ
มันก็น่าได้ทั้งหมดเก้าล้านกว่าคนอยู่นะ
ครับ
ถ้าถูกเช็คกับประกันสังคมนะว่าคนที่ผู้ประกันตนส่งรายได้เกิน เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนี่มีอยู่ประมาณสามล้านคน
ครับ
ครับประมาณสามล้านคนถ้าประมาณสามล้านคนเนี่ยคำว่าสามล้านคนในรายได้ที่เขาส่งประกันสังคมเนี่ย
อ่า
ไม่ส่งรายได้มาทั้งหมดนะ เราก็ไม่รู้ว่ารายได้เขาเกินสามแสนหรือเปล่าถูกไหมตรงนี้
อืม ครับ
เกินเดือนละสองหมื่นห้าหรือเปล่ามันก็ก็เป็น
อ๋อ อืมอืม
เป็นแก๊ปตัวนึงที่ต้องมาดูกันว่าจะเอาตามกรอบรัฐบาลไหม
ครับ
ครับผม
อืมอืมไอ้การกำหนดรายได้ไม่เกิน สามแสน บาทเนี่ยมันก็จะทำให้เอ่อเอ่อสิบเอ็ดล้านคนเนี่ยมันจะต้องถูกตัดไปบางส่วนดิถูกไหม
ถูกต้องครับเพราะว่าถ้าเกณฑ์กระทรวงการคลังเขาออกเกณฑ์มา
พูดง่ายๆก็คือผู้ที่มีผู้ที่มีเงินเดือนสูงเพราะว่าเกณฑ์เกณฑ์สุดท้ายที่เขาจะต้องจ่ายกันเนี่ยก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถูกไหมฮะ คุณจะเงินเดือนเท่าไหร่คุณก็จ่ายในในเงินเดือน
ถูกต้องครับ
หมื่นห้าพัน ส่งเงินสมทบมันในราคา
ครับ
หมื่นห้าพัน ถูกไหมฮะ
ครับครับผม
อืมซึ่งกลุ่มซึ่งกลุ่มนี้คุณมนัสมองว่าควรจะได้รับการเยียวยาไหม
คือจริงๆแล้วในสิทธิตรงนี้ถ้ามาตราสามมันก็น่าได้รับเท่าเทียมกันนะนะ
อืมถ้าอยู่มาตราสามสามหมดมันก็ต้องได้หมดสิเนาะ
แต่แน่นอน ครับแต่ว่าประกันสังคมเนี่ยเวลาส่งไม่ส่งรายได้ทั้งหมดที่ตัวเองรับไงฮะ
ครับ
อ่าที่บางคนจะเช็คออกหรือเปล่าว่าคนนี้รายได้เท่าไหร่ถูกไหมฮะเพียงแต่รัฐบาลเนี่ยเขาจะลิงก์ยังไงว่าคนนี้มีรายได้เกินเกินสามแสนถูกไหมฮะ
อ๋อ ครับ อ่า
ต่อปีเนี่ยนะฮะอันนี้ก็อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่เป็นหน้าที่ของรัฐบาลนะฮะ
ครับ ครับ
แต่ความเห็นของผมมาตราสามสามควรจะได้ทั้งหมดไม่ต้องมาตีกรอบว่าต้องเกินสามแสน
อืม คือคือทั้งหมดหักบัตรสวัสดิการแห่งรัฐออกไปรหัส
ครับผมครับ
ต่างด้าวออกไป
ครับ
ใครอยู่มาตราสามสาม ได้ทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
อืมอืมอืมนะฮะเพราะว่าเกณฑ์ก็มีสิบแปดปีนะฮะรายได้ไม่เกิน สามแสน บาทเงินฝากไม่เกิน ห้าแสน บาท อืม ครับ
ครับ
ถ้ากับว่าจะช่วยกลางๆเอ่อสูงนี่ไม่ช่วย
อ่าแต่นี้ถ้าถ้ามาตราสามสามก็น่าจะช่วยหมดเพราะว่าตัวเลขมีเก้า เก้าล้านคนประมาณนี้นะฮะ
เก้าล้านห้าประมาณนั้นนะฮะ
เก้าล้านห้าประมาณนี้ครับ
ครับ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 แล้วเท่าที่ดูแล้วถ้าการเยียวยาในลักษณะแบบนี้ถือว่าพอใจไหมฮะผู้ประกันตน
ผมว่าพอใจนะเนื่องจากว่าทางทางผมเองฐานะประธานสภากับของประธานคบคได้ไปยื่นหนังสือต่อนายกวันที่ยี่สิบนะฮะ
ครับ
เราอยากให้ลดเงื่อนไขนะฮะกฎเกณฑ์ในเรื่องของให้ผู้ประกันตนมาตราสามสามได้รับด้วยกับ ลูกจ้างข้าราชการรัฐวิสาหกิจที่รายได้ นะครับ
อืม
น้อยนี่นะนะครับควรจะได้ด้วยถ้าตัดสิทธิ์ก็หมดเลยพวกนี้ก็แย่ถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
ตอนนี้รัฐบาลก็รับลูกรับพิจารณาอยู่ครับ
เอ๊ะลูกลูกจ้างพนักงานรัฐวิสาหกิจนี่ต่างๆนี่อยู่ในกลุ่มนี้หมดเก้าล้านห้า
อ๋ออยู่อยู่ครับมันมันรัฐวิสาหกิจไม่อยู่แต่ว่ามีลูกจ้างส่วนราชการบางส่วนอยู่ประมาณเจ็ดแสนคนนะอยู่เนี่ย
อ๋อ อ๋อครับครับซึ่งโดยรวมๆเนี่ยในทั้งหมดเนี่ยจากสิบเอ็ดล้านเนี่ยจะได้ประมาณสักเก้าล้านสองหรือไม่ก็เก้าล้านเก้าล้านห้าถูกไหมฮะจำนวนคน
นะครับ ครับผมครับครับ
อืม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 ตามข้อมูลที่คุณมนัสเอ่อจะเข้าครม.วันพรุ่งนี้เหรอครับ
ผมตามข่าวนะตามข่าวที่รัฐมนตรีท่านให้ข่าวนะแล้วก็หลายหลายคนให้ข่าวผมก็ตามมาอยู่นะฮะนะครับว่าจะเข้าครม.นะฮะพิจารณาก็น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะ
ครับ อืม ครับ
ครับ
อืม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 ก็ต้องถือว่าถ้ารัฐบาลเยียวยาในส่วนนี้ก็ ถือว่าเป็นกลุ่มกลุ่มตกหล่นหรือเปล่าฮะเรียกเรียกอย่างนั้นได้ไหมฮะ
ได้ครับได้กลุ่มที่ตัดสิทธิ์ก็แล้วกันนะกลุ่มที่รัฐบาลเคยตัดสิทธิ์ไป <laughs> ใช่ไหมครับ
ครับนะครับ ทีนี้ผู้ประกันตนเนี่ยนะครับในระบบประกันสังคมเนี่ยนะฮะที่ผ่านมาก็ได้รับการช่วยเหลือถูกไหมฮะแม้อาจจะไม่ได้รับเงินเยียวยาแต่ว่าก็ได้รับการลดเงินสมทบเนี่ยนะฮะลดลงมาตั้งสามครั้งแล้วอ่ะ จาก ห้าเปอร์เซ็นต์ มา สามเปอร์เซ็นต์ เหลือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เฉพาะลูกจ้างนะ
ครับ
นายจ้างนี่ยังยืนอยู่ที่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมเนี่ย นะครับ
คือคือการที่ลดเงินสมทบลงมาถึง
สมทบ
ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยลูกจ้างเขาไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับเพราะเงินออมมาหายถูกไหมฮะ
ถูกครับ
อ่าแต่ว่าแน่นอนที่ โควิดระลอกสองมามันมันรุนแรงมากนะฮะเราก็พอใจ
ครับ
ซะส่วนมากนะว่าลดเนี่ยเราก็ยังมีค่าใช้จ่ายบางส่วนตรงได้รายจ่ายได้ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่แน่นอนคือเพื่อความเป็นธรรมของรัฐบาลเนี่ยจริงๆรัฐบาลก็จ่ายเงิน
อืม
นะครับสมทบให้กับทางผู้ประกันตนมานะฮะอย่างปีก็ประมาณหนึ่งก็ประมาณกับสี่สี่หมื่นกว่าล้านนะ
ครับ
สี่หมื่นเจ็ดพันล้าน
ครับ
นะฮะแบ่งให้ว่างงานก็อยู่ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ครับ
ที่จ่ายมาแต่ปีสี่เจ็ดนะฮะ
อืมอืม
ดังดังนั้นผมคิดว่าถ้าเกิดรัฐบาลช่วยเยียวยาครั้งนี้นะฮะนะครับโควิดรอบสองเนี่ยนะครับคนละ ห้าพัน บาทอย่างเงี้ยนะฮะเก้าล้านกว่าคนเนี่ยเพราะว่าพนักงาน ผู้ประกันตนเนี่ยพอใจครับ
ครับอยากได้ตัวเลขอยากได้ตัวเลขที่
ที่เราไปทิ้งเขา
ห้าพัน บาทไม่ใช่ สี่พัน
ใช่ครับ
อืมอืม สี่พัน น้อยไป
ก็ก็น้อยไปฮะถ้าห้าพันบาทเท่ากับเราไปทิ้งกัน
อืม
รอบแรกก็จะจะดูดีกว่า
อ๋อเท่ากับเราไม่ทิ้งกัน สาม เดือนก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ
อ่าครับเพราะเพราะนี้เรารัฐบาลถงว่าให้หนึ่งเดือนนะฮะถูกไหมฮะไม่ใช่สามเดือน
อืม อาๆ
ดูระยะก่อนดู timing ก่อนว่ามันจะ รุนแรงต่อไปไหมค่อยว่าทีละ step step ไป
อ๋อ ครับ ๆ แต่ว่าเบื้องต้นถ้า เอ่อ ที่เยียวยาที่คนละ ห้าพัน บาท หนึ่ง เดือนนี่ก็ต้องถือว่า รับได้
ครับ
อืม อืม ๆ อีกประเด็นหนึ่งนะครับ ไหนๆก็ถามนะฮะ ชวนคุณมนัสโกศลมาแล้วเนี่ยนะครับ กรณีเรื่องการเอาเงินจากกองทุนชราภาพนี่นะฮะ คุยกันไปถึงไหนแล้วครับ
คือจริงๆแล้วนี่นะฮะกองทุนบำนาญชราภาพมาใช้ถ้าสามสิบเปอร์เซ็นต์หรือกี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่นะทางเราก็ขับเคลื่อนนะ
ครับ
รัฐมนตรีก็ได้หารือรอบนอกนะฮะ นะครับ ถ้าจริงรัฐมนตรีเนี่ยก็อยากให้เอามา
อืม
เยียวยาถูกไหมทุกคนเห็นตรงกันหมด
แต่ว่ากระบวนการกฎหมายมันทำไม่ได้ใช่ไหม
กระบวนการมันก็ ติดกับดักที่ว่าต้องแก้ไขพรบนะฮะ
ครับ
แต่ทางทางรัฐมนตรีทางหลายๆท่านเนี่ยนะที่นั่งคุยกันเนี่ยมันกระทั่งท่านณรงค์นะฮะ นะซึ่งท่านเป็นกรรมาธิการ ของของสวนะเป็นอนุประธานกลั่นกรองเรื่องนี้นะฮะ
ครับ
ท่านก็มาคุยด้วยท่านก็เป็นห่วงเป็นใยในคณะอนุกรรมาธิการสวเนี่ยหารือรอบนอกนะฮะ
ครับ
นะครับในที่สุดก็เลยตั้งคณะอนุกรรมการนะฮะ นะครับมาศึกษานะให้เวลาสองเดือน
โอ้โฮทำไมนานจัง
นะ สองเดือนก็ก็สองเดือนนะฮะมันมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะเรื่องการเงินฉบับจะว่าจะเอามาใช้นะ
ครับ
นะครับ
อืม
หกสิบวันนะฮะถ้าเกิดมันมัน
หมายหมายถึงว่าศึกษา สอง เดือนเนี่ย เอา เอามาใช้ ในกรณีฉุกเฉินใช่ไหม ไม่ใช่กรณีทั่วไปใช่ไหม
อ่า ถูกต้องครับฉุกเฉินนะฉุกเฉินที่จะเอามาใช้เนี่ย
ครับ
นะครับไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดเงื่อนไขนะ
ครับ
เพราะเพราะคนที่เซ็นออกมาใช้นี่เป็นข้าราชการถูกไหมฮะถ้ามันผิดบินเมเข้าไปเพราะประกันสังคมเจ้าของเงินมันสิบเอ็ดสิบสองสิบสามล้านนะฮะนะครับ
มัน ครับ
แต่คนโน้นเห็นด้วยคนโน้นเห็นด้วยไปร้องนี่เนี่ยเขาก็จะเดือดร้อนได้ถูกไหมฮะ
อ๋อ
ต้องดูกระบวนการนะครับ
อืมๆ ๆ ๆ อยู่ใน พูดง่ายๆอยู่ในระหว่างกระบวนการในการศึกษาแหละนะครับว่ามีความว่า
ใช่ครับผมครับ
ว่ามีความเป็นไปได้ใน ในกระบวนการของกฎหมายมากน้อยขนาดไหนใช่ไหมครับ
ครับผม
เออ ซึ่งก็ ซึ่งก็ไม่รู้จะทันกับสถานการณ์ โควิดหรือเปล่าเนาะ หรือว่าก็
ครับ
ก็ดีกว่าที่ ที่จะไม่มีคำตอบนะคุณมนัส
ใช่ครับ
อืม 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 แล้วยังมีประเด็นอื่นไหมครับ กรณีของ เอ่อ ลูกจ้างกรณีของ ของ ของแรงงานนะฮะ มีกลุ่มไหนที่ยังตกตกหล่นหล่นนะครับ แล้วอยากให้รัฐบาลเยียวยาบ้าง
ผมว่าในภาคแรงงานถ้ามาตราสามสามได้ตามที่ที่คุยกันมาเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะ
ครับ
ความพอใจเกิดผมคิดว่าอันนั้นก็ เรื่องสิทธิประโยชน์ก็ก็ก็เดินหน้าได้แล้วถูกไหมฮะ
ครับ
ถ้ากลุ่มอื่นเนี่ยรัฐบาลก็จะมองในกลุ่มภาพรวมทั้งหมดก็แยกแยะกันมาหลายกลุ่มแล้วนะคิดว่าอาจจะครบถ้วน
ครับ
แต่ก็ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งที่อาจจะหลงเหลืออยู่บ้างนะอาจจะลอด ตะข่ายไปเนี่ยนะ
ครับ
นะครับตรงนี้แหละรัฐบาลต้องดูแลว่ามันมีสักเท่าไหร่นะ
อืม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 
อันนี้ก็เป็นห่วงเหมือนกันบางคนเข้าไปถึงสิทธิ์ถูกไหมฮะ
ครับ อ๋ออืม
ในเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์ในเรื่องของไอทีนะเข้าไปถึงสิทธิ์อาจจะตกหล่นได้นะฮะ
ครับ ครับครับครับนะฮะ
ไอ้กลุ่มนี้จะตกหล่นนะครับ
ฮะนะฮะอ่ะสุดท้ายนะฮะตกลงยืนยันนะฮะเรื่องเอ่อถ้าได้เงินเนี่ยจะในลักษณะของเงินสด ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นอาทิตย์อาทิตย์เหมือนเหมือนเราชนะใช่ไหม
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ใช้จ่ายผ่านบัตรเอ่อซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคแต่ว่าสามารถถอนเงินสดมามาลดความเดือดร้อนได้
ใช่ครับ ครับผม
ครับครับนะฮะเดี๋ยวจะได้ติดตามกันต่อไปนะครับจะเข้าครม.พรุ่งนี้นะครับคุณมนัส
ผมผมตามข่าวไงนะฮะผมก็ไม่ใช่รัฐมนตรีผมก็ตามข่าวนะที่ผมก็ตามข่าวเห็นว่าน่าจะเข้าพรุ่งนี้นะฮะครับทราบอย่างนั้นนะครับผม
<laughs> อ่า ครับครับครับนะฮะเดี๋ยวมีความคืบหน้า ก็นะฮะติดตามกันต่อไปนะครับวันนี้ขอบพระคุณคุณมนัสโกศลนะครับสำหรับข้อมูลครับ
ครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ นะครับคุณมนัสโกศลประธานสภาองค์การลูกจ้างสภาพัฒนาแรงงานแห่งประเทศไทยนะฮะตามข่าวคุณมนัสที่บอกว่านะฮะเรื่องเยียวยามาตราสามสิบสามจะเข้าครม.พรุ่งนี้นะฮะแต่ว่าที่ต่างจากเราชนะนี่นะครับถอนเงินสดได้ โอ้นะฮะที่เรียกร้องกันเรื่องเงินสดเนี่ยนะฮะถ้าประกันสังคมมาตราสามสิบสามถอนได้นี่นะฮะจะกลายเป็นประเด็น นะฮะขึ้นมาอีกหรือไม่อย่างไรนะครับเดี๋ยวติดตามความชัดเจนเรื่องนี้กันนะฮะที่ เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง News and Talk นี่แหละครับ